อ้าว มาดูฝรั่งนึ่งข้าวเหนียว เด้อพี่น้องมาดูเด้อ คุณชายเขาจะนึ่งข้าวเหนียวนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปนะคะ อืมอืม มา เออใส่เข้าไป อืมทำให้เมียเขาเนี่ย เอาไปตั้งไฟ มา คุณสามีนึ่งข้าวเหนียวให้นะคะ อ่า มานะคะ คุณชาย เขาจะซิดเข่าแล้วนะคะ
I need to do it again.
อืม อ่า มานะคะ ทำไมไม่ Why you do the law? <laughs>
Because not want to turn.
ฮะ The turn or not? <laughs> Oh.